โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีกันอีกครั้งนึงครับ นี่ครับวันนี้ น่าจะเป็น EP ที่3นะครับสำหรับการหาวัตถุดิบ นะฮะผม กลางทุ่งนานี่ครับผม
ที่ไหนแตกที่นั่นครับ
นี่ ครับผมนี่
เพื่อนๆไปลุยเลย
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปดูกันครับ
ลุย
นี่เพื่อนๆโอ้โหขนาดริมสระเพื่อนๆครับนี่ริมสระน้ำนะครับ เขายังปลูกข้าวกันไว้ครับเพื่อนๆนี่ดูครับโอ้โห เขาเรียกว่าใช้พื้นที่ได้แบบว่า ประโยชน์สูงสุดจริงๆครับเพื่อนๆ
เนี่ย
นี่เพื่อนๆนี่ฮะ
นี่ครับนี่เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่นี่ยกกล้ามโชว์อยู่นี่เลยยกกล้ามโชว์อยู่เลยเนี่ย
โอ้โหนี่เพื่อนๆเห็นนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
มันสู้นี่
ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเนี่ย
มาเอาขึ้นมาขึ้นมา
คุยแรงตูปีเดียวนะ
โอ้โห
นี่เพื่อนๆครับ โอ้โห
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วครับ
นี่เพื่อนๆเฮ้ย
ทำไมเราขุดเก่งจังวะ
เห็นปะ
ขุดเก่งจังทำไมเนี่ย
ไม่รูนี้มันอยู่ตื้นไง
ใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหมฮะ พี่น้อง
โอ้โหนี่เห็นตัวดำๆเลยเพื่อนๆนี่
นี่เห็นไหม
นี่นะ
ไอตัวเมื่อกี้รูเอ้ยปูแม่งตัวแดง
โอ้โห โอเคครับ
เห็นไหม เดี๋ยวเปิดข้างก่อนเดี๋ยวแม่งจะล่ออีก
<laughs> นะขอลองล้วงทีดู
นี่ เอา
ไม่เป็นด้วยครับเพื่อนๆผมเนี่ย
ลองขุดดู
ไหนวะ
นั่นน่ะเห็นตัวแล้ว
จับได้เลยไหม
จับเลย
เฮ้ยโอ้โหหลุด ตัวนี้หลุด นี่เพื่อนๆครับ ไม่รู้กามอยู่ฝั่งไหน
ประกบหลังไปก่อน
เราบอกว่ากล้ามไม่รู้กล้ามอยู่ตรงไหนก็แหย่ลงไปดูก่อนเดี๋ยวมัน
นี่เพื่อนๆครับ
นี
กัดมือ
ผมโอ้โห
่ เดี๋ยว
ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆโอ้จริงวะนะ
เนี่ยฮะดู
เห็นแต่ปลาคาร์ฟเต็มหมด
นี่
โอ้นี่เพื่อนๆนะโอ้โห
นี่ นี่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 เห็นป่ะ
ใช่ครับผม
ดงเลยตรงนี้ดง
นี่เพื่อนๆครับ
ขุดสองทีเจอแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห เห็นไหมครับ
นี่โดนกัน
ตัวแดงๆเลยเพื่อนๆดำดำ
นี่ไม่แดงก็
แย่ดิ
แดงๆ
ตรงนั้นแล้วที่ลูกกูขุดเห็นปะ ไม่มีเสียง
เดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยดินไปกบหมดแล้ววะ มาเพื่อนๆมาแล้ว โอ้โหเพื่อนๆนี่ครับ
รู้ยังว่าโดน
เพื่อนๆเห็นไหม
โอ้ยยัง
โอ้โห
รู้ยังแล้วมึงบอกว่ามือมึงไม่ว่างมือมึงว่างแล้วมึงก็ล้วง
นี่เพื่อนๆโอ้โหหนีบอยู่เลย โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้โดนหนีไปแล้วไป
ไป
แค่นี้ไม่พอครับไม่พอแดกหรอก
เอามาไม่ต้องพูดมากแดกมานี่มานี่
มา ได้แล้วเพื่อนๆมา
มือว่างใช่ไหมแดกเสด็จมานี่มานี่
ว่างมาว่างเดี๋ยวล้วงเองมา
เอา ให้มันล้วงบ้างเดี๋ยวมันจะได้รู้ ช่วงนี้มือไม่ว่างว่ะ
นี่ครับ ไม่โดนรอบนี้ เกือบ นี่ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆเริ่มรู้หลักไง
โอ้ยเนี่ยลอง
มา
เปิด
ของแท้มา
บนให้กล้องเห็นก่อน
ระเบิด รู
ให้งัด
พากูมาลำบากกันใช่ไหมเนี่ย ฮะ
อยู่ใต้ต้นไม้ด้วย คลองก็คลองเล็กๆอยู่ข้างล่างรู
นี่
จับนี่จับนี่เดี๋ยว
โอ้ได้หลายตัว
ได้หลายตัวอยู่ครับป้านี่ฮะ6-7 ตัวครับ
เก่งจังเลย
ความพยายามอยู่ที่ไหนป้า
จ้า
ความชิบหายอยู่ที่ไหน
ความชิบหายอยู่ที่นั่น
ตัวผมแกงชิบหาย
ได้อยู่ ป้าชาวบ้านครับที่อยู่แถวนี้ฮะ ติดตามผลงานครับผม
ชาวบ้านแถวนี้ใจดีนะครับ
ครับ
เป็นกันเองมีการที่ไหว้คนนู้นคนนี้
อ้าวตัวนี้มันต้องจับโอ้โหไม่ต้องเหนื่อยจับครับเพื่อนๆ
เอ้ยโอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดินขึ้นเฉยเดินขึ้นเองงี้
นี
ไม่ลึก
่นะ
ไม่ค่อยลึกครับป้า
เท่าไหร่ครับ
ไป
โอ้ตัวนี้
ตรงมือ
มึงนี่ชะตาขาดนี่นะ <laughs> เดินขึ้นให้จับเฉย เพื่อนๆดูใกล้ๆกันนะ
ระวังหัวด้วยซ้ายนั่นแหละ เดี๋ยวเข้ากกหู เจาะหูด้วยอัตโนมัตินะ
โอ้โหเพื่อนโดนกระดองแล้ว เออ ว้า
อย่าร้องเออดิ อย่าร้อง
เอาให้แม่
รีบขึ้นมาเลย
ให้ติดมือขึ้นมาเลย กล้ามอ่ะ
นี่เพื่อนๆไม่ได้แดกผมหรอกนี่เพื่อนๆ
แต่ตัวใหญ่ๆนั้นเลยนะ
ใช่โอ้โหไซส์
ไซส์เดียวกันหมด
นี่เพื่อนครับ
ไซส์คล้ายๆก็เกือบไอ้นี่กัน
ดูมัน
นี่เพื่อนๆดูสภาพ ในพานเนาะเป็นไง ฮะ
ไม่คิดว่าหาปูมันจะลำบากขนาดนี้ สู้
จัดไปเพื่อนเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวล้วงเอง
ยังสู้ ยังสู้ไป ลุยบ้าง
โอเคเพื่อนๆนี่ฮะ นี่เพื่อนๆโอ้โหไม่ต้องล้วงเลยเพื่อนๆนี่ ดู โอ้โหเดินขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ เอาไงล่ะเรา มับเขาให้ นี่เพื่อนๆได้โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆครับ
ไปตัวไหม
มา
ใส่หม้อไป
นี่เพื่อนๆอุปกรณ์เราก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะเมื่อกี้ปีนหนีไม่ไหวโอ้โหนี่เพื่อนๆครับ
อันนี้ผักไปด้วย
จากรูเมื่อกี้นะใกล้ๆกันเลยไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว ดูตัวนี้จะมันจะเดินขึ้นมาไหม
ตัวใหญ่อ่ะตัวนั้นอ่ะ
อย่าให้เดินอย่าให้เดินเพื่อนต้องล้วงต้องล้วงตัวนี้ใหญ่จริง
อุ้ย
เดี๋ยวก็โดนกระดอง ใหญ่มาก
นี่เพื่อนๆเจอฮะ
เห็นไหม
นี่เพื่อนๆครับผมเห็นไหมครับดินกระดุกกระดิก ฟับก็ให้
ปักมือก็ให้
นี่ อ๋อ
ใหญ่ไหม เช็คของนี่ใหญ่ไหม
นี่เพื่อนๆ
ใหญ่ไหมบอกแล้วเป้ง
นี่ฮะ โอ้ ตัวเมียด้วยเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหม
รู้
ไป หลังจาก
โน่นข้างหลังไอ้เช็คของ
ผ่านไป 2 EP นะครับ EP นี้ก็
มันไม่เห็น
ฮะ
มันต้องเข้าทางนู้น
ดูสภาพเพื่อนๆอย่างทุลักทุเล เรื่องปูเอาไว้ก่อนเพื่อนๆนี่ดู
กูว่ากูเป็นคันๆอยู่
โอ้โหนี่ครับ ดงหมามุ้ยแท้ๆเนี่ย
ไอสัตว์
โอ้พากูมาที่ไหนเนี่ย โอ้ตายแล้ว
คุ้มกับกูปะเนี่ย
เพื่อนๆครับ
เย็ดดอ
แต่ไงเพื่อเพื่อนๆนะครับผมเอา
ไปลุยต่อ
ลุย
เช็คของเจอแล้ว
นี่
อย่าไปขยับมันแรงนะ
เฮ้ย
ลงได้เลย
ไหนวะ
สุดทางซ้ายมือหน่อย
โอ้ยเพื่อนๆ นี่
นั่งมองอยู่
เสื้อก็ไม่ใส่กัน
เจอคนมามึงโอ้โหเต็มหลังขาหมดเลยกู
โอ้ โห
เจอตัวแล้ว
คิดว่าที่ฝักใหญ่ๆนี่ที่ฝักใหญ่ๆไม่ใช่
ใช่
เจออยู่ครับนี่กระดองครับ
อันนั้นอะไรแม่
เนี่ยถั่ว
ผม
ถั่ว
อันนั้นถั่ว
อันนั้นถั่วรู้
ปลูก
ขอเปิ
ไอ้นี่ของแท้
ดรูอีกนิดนะเพื่อนๆ
เขาเอา เนี่ยคนเหนือเขาเอา ต้มจิ้มน้ำพริกกิน
ฝักแห้งนี่นะครับ
อ๋อ แล้วเม็ดมันอ่ะ
ชอบเม็ดเนี่ย
เม็ดแก่
นี่มันแก่แล้วกินไม่ได้มันแข็งตอนมัน
เราต้องไปเพาะปลูกเดี๋ยว
หนุ่มๆแก่พอดีเนี่ย เอาไปต้มอร่อย
อ๋อ แต่นี่น่าจะใช่แล้วล่ะ
อันนี้ไปแกะเด็ไปเนี่ยเอาไปแกะเด็
เนี่ย เอาเม็ดมันใส่แกงรวมอร่อย
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆในพีหมามุ้ยเราก็ไม่กลัวครับผม
กลัวดิโอ้
เสื้อก็ไม่ใส่กลัว
ก็เราไม่ใช่
นี่เจอแล้ว โดนกระน้องกันแล้วเพื่อนๆนะ
อย่าร้อง
อย่ารู้
เขาบอก
แต่ที่มันไม่ค่อยนี่เพราะมันไม่มีน้ำในแอ่งนะ
นี่เหมือนมีสองตัวเลยวะ
ฮะ มีสองตัวเลยเหรอ
นี่เพื่อนๆโอ้โห
เอาลองมาตัวนึงก่อน
เฮ้ย ตัวใหญ่
นี่ฮะ
ตัวใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้โห
แจ็คพอต มา
ไงหมามุ้ยเราก็ไม่กลัวใช่ไหม
เอา
มุย
กลัวไหม
กลัว
กลัวขอล้วงอีกที
กลัวดิหมามุยเนี่ย
เอา
เหมือนมีอีกตัว
ลองดูเอา ใช่ป่ะ
ใช่ปะวะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่วะหินวะ
ไป
ไม่เป็นไร
เหยียบถอยหลังไป โอ้ยวันนี้นะเพื่อนๆเยอะเยอะเยอะวันนี้เยอะจริง
ไป เยอะ
ได้เยอะ
เยอะ
ไปครับเพื่อนๆเฮ้ยหนีหมามุ้ยกันเถอะ
มา
ชูกล้าม มา จะสู้กูได้ เพื่อท่านผู้ชม
ไป
ช่วยด้วยดิ
เพื่อท่านผู้ชมครับผม
ลุย
นี่
นี่
ตัวใหญ่ว่ะ
บอกแล้วตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้เพื่อนๆครับ ปึ๊บ
โอ้โหดูกล้ามดิ
ตัวเมียครับเพื่อนๆ
กล้ามใหญ่เลย
โอ้ดูกล้ามนะ
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวไหนถ้า
ไม่ร้องได้ไงเพื่อนๆ
พวกเราเช็คนะฮะตัวไหนถ้าเป็นตัวเมียถ้าในท้องยังมีลูกเราจะปล่อยนะครับเราไม่ให้เขาไปแพร่พันธุ์
ครับผม อันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มี โอเค
เพื่อน หลังจากรูนี้ไปแล้วครับผมพวกนี้ครับเพื่อนๆ
มีอีกไหม มีอีกเหรอ
โอ้โหเอาแล้วมี ดินมันกบอยู่เดี๋ยวผมล้วงมาให้ดูครับ เฮ้ยปูหรือก้อนหินเนี่ย
เฮ้ย ลองดีๆดิ
โดนกระดองครับผมเพื่อนๆใช่ฮะ
ใช่มันโดนกระดองใช่ไอแอดดู
แป๊บนึงครับ
เอ็ดดอ
ตัวนี้เหมือนไม่ใหญ่เลย อ๋อตัวเล็กครับเพื่อนๆครับตัวเล็กนะฮะ นี่ครับผมไม่ใหญ่เท่าไหร่เพื่อนๆตัวนี้
ไหน
โอ้ย นี่ดำๆเลยเพื่อนๆโอ้โห
ดูนี่พี่ทำไม
ก็วันนี้เรียกว่า คุ้มค่านะเพื่อนๆนี่ นะฮะ โอเคเพื่อน
ตัวเปล่ามันเอาไปแล้ว
ๆนะครับ มับเข้าให้
มีอะไรไหมวะ
นี่ นี่ครับผม ไม่โดนตัวนี้ นายพรานสองนายพรานครับนักล่า
มาไอแอดมา
เอาอีกแล้วเหรอ
มือจก
โอเคครับเพื่อนๆเพื่อท่านผู้ชมเพื่อนๆนะฮะ โอ้
เอามือล้วงไปมือจก
มาฮะ หลังจากที่นะฮะนายพรานเราได้ขุด
มา
เรียบร้อยครับผม
นายพรานมือแหกหมดแล้วครับ ต้องให้มือจกครับ
ไหนวะ ไม่เห็นตัวเลย
ม
เฮ้ยี เราล้วงไปดูดิ
อ๋อ
ลองล้วงไปดิ
โอเคครับผมเพื่อนๆ
เจอตัวยัง
เจอ อ๋อ นี่เพื่อนๆนะ นี่ครับ
กล้ามติดมือเลย เฮ้ย
นี่เพื่อนๆครับผม
นี่แหละครับเห็นไหมโอ้โหแม่งปล่อยกล้ามบอกแล้วถึงสมอ
โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆครับ เอาออกไงเนี่ย
เดี๋ยวมานี่ เพื่อนนะ
โอ้โหเพื่อนๆ
ใส่เอ็นเส้นเอ็นยึดนะฮะตัวเนี้ย
โอ้โห
โอ้ เอาไม้แย่ดิ เนี่ยเอาไม้แย่ตรงกล้ามมันนะ
โอเคครับผม
เนินนะ
โอ้โห
โอ้โหล็อกเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ
ครับผมเพื่อนๆนะ
นี่ขนาดนี้ยังล็อกเลยเนี่ย
โอ้
แค่เก่งจริงๆนะตัวแค่นี้
นี่ นายพรานครับผม
ก็นายพรานไม่กล้าล้วงแล้วครับ
นายพรานนักล่าครับ
นายพรานไม่กล้าล้วงครับแอดมาล้วงแล้วครับ
ไม่กล้าแล้วเขาบอกว่าไม่กล้าแล้ว
ไปตรงนู้นอีกหน่อยไหม
เพื่อนๆ
นะ
ตรงมันมีเวิ้งอีกเวิ้งนึง
ไปลุย
เฮ้ยยังเหลืออยู่เอาลงมา
ตรงไหนตรงนั้นนะ
เดี๋ยวมือนายพรานจะไปล่าให้ นะ มา
ไปครับ ก็ไม่ไกลจากจุด
นี่มา
เมื่อกี้สักเท่าไหร่เพื่อนๆครับผม
ไม่ไกลครับ
โอ้เฮ้ย เอางี้เพื่อน
เอา
แน่ใจปะเนี่ย
แน่ใจดิ
แน่ใจ
ว่าจะเป็นปูนะ
เอามีด พกไว้ก่อนดิ
โอ้โอ้เพื่อนๆครับ
มันไอ้นี่ มันเป็นร่องลึกร่อง
เพื่อน
มืด
นะกล้องมาทันเลยเพื่อน
ขออนุญาตนะครับผม ไปเพื่อนๆ ตามที่ ชาวบ้านแนะนำมา
เจอแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆครับ
ฮะ
นี่ไงครับ
ไหน
เหยื่อแล้วครับเห็นไหมครับน่ะ
โอ้เพื่อนๆครับผม เฮ้ย
เห็นไหมครับ
นี่เพื่อนๆโอ้โหเฮ้ย เอาแล้วเพื่อนๆครับผม
ดู
โอ้
เอาไม้เขี่ยดูดิเพื่อน
เฮ้ย นี่เพื่อนๆครับ ไม่ใช่ปูนะเพื่อนๆ
นี่ฮะรอยลอกหัวนี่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 
โอ้ครับ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
เอามาหาอะไรต้องระวัง
เพื่อนๆครับผม
ต้องระวังนะครับ
นี่ครับอันตรายมากเพื่อนๆครับผม อันนี้เจอแค่เป็นคราบที่เขาได้ลอกทิ้งไว้นะเพื่อนๆนะฮะ
แต่ น่าจะไปนานแล้วฮะ ทางใครทางมันทางใครทางมันทางใครทางมัน
ก็ ครับผม
โอเค
ดูแล้วก็อยู่นานแล้วเพื่อนๆครับผม
เขาบอกเวลาเข้าป่าถ้าเจอพวกนี้ต้องพูด3 ครั้งทางใครทางมัน
โอ้โห ขนลุกเลยเพื่อนๆ
นี่ดู
โอ้โห
นี่ขนาดลอกคราบรอยย่นแล้วนะ
นี่
แล้วตัวนั้นจะ
เดาว่าเป็นงูอะไรได้ ฮะ
ผมว่าไม่เห่าก็สิงนะน่าจะเห่า
หุยโอ้โหใช่เพื่อนๆ
เห่าฮะ ใช่เห่าจริงด้วยครับนี่ครับเนี่ยเห่า
โอ้โห
ถ้ารอยลอกคราบหัวย่นๆกลับเนี่ยเห่าครับ
โอ้โห
นี่ฮะ เพื่อนเห็นไหม
โหเพื่อนๆแม่ง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ขนลุกเลย
อันนี้รูปูแน่
ปูนะ
ปู
ชัวร์นะ
เดี๋ยวแดกเสียทรงหมดอะ
โอ้โหอยู่ใกล้ๆกันด้วยเนี่ยอยู่ใกล้ๆคาบเลยเนี่ย โอ้ยเพื่อนโอ้โห
ลองดูขูดดูสิ
ไม่รู้ว่ารู้อะไรมั้ง นี่
กลัวที่ไหนเรา
มานี่สับให้หัวขาดอะมาดิ
ถือมีดไว้
โผล่มาฟึบฝันฉับ
ไม่มีอ่ะไม่น่าจะมี
โอ้เพื่อนๆโอ้ยนู่นโพง แล้วว่ามันทะลุกันเปล่าวะ มันไปไหนไม่รู้น่ะโพงไปไหนไม่รู้
ไม่ทะลุน่าจะอุดมสมบูรณ์ ทางใครทางมันทางใครทางมันทางใครทางมัน
นี่คาถา โอ้เพื่อนๆโอ้ขนลุก
ครับมีคาถาด้วย ใส่ไปได้
เกือบวิ่งแล้วเมื่อกี้เพื่อนๆ เฮ้ยใช่เปล่า
น้ำใส
เอาดีๆมันไกลด้วยใกล้คาบด้วย
ใช่ครับปูครับปูเนี่ยเพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูนะ
มองไม่เห็น
เห็นรอยตีนไหมฮะ
ใช่ไหม
นี่คือรอยตีนนะครับเนี่ย
อ๋อนี่สังเกต
นี่รอยตีนปู
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โอเค
ไปดูกันต่อ เดี๋ยวมาดูมาชมกัน
เอาแล้วเพื่อนๆครับผม
จะใช่ไม่ใช่รอยตีนปูอยู่
มา
โผล่ออกมามีผวาไอ้กูออกเลย
กูฟันเตรียมฟันเลยแล้วเนี่ยมา เตรียมก่อน <laughs> เตรียมฟันหรือเตรียมวิ่งไม่รู้
อย่าสะดุ้งดิ
เอ๊ะมันตัวหายไปไหน
เอาดีๆเอาดีๆนะ
เอาไม้แย่ก่อน ไม้แย่ก่อน
เช็คก่อน
ดูนี่โอ้โหมีตัวนี้ไม่กล้าแย่ขนาดนี้
นี่ครับ
โพรงมันพรุนหมดเลยนะครับเนี่ย
นี่
เพื่อนก็วันนี้ นายพรานก็แย่แอดก็แย่ตั้งแต่เช้า แต่วันนี้ที่มาสะดุดก็เพราะ
นี่ฮะเพื่อนๆโอ้โห
เราไม่อยากไปรบกวนถิ่นที่อยู่เขา
ใช่ครับผม
ธรรมชาติก็ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไป
เราคิดว่าเรา
เพราะ
ขอแค่นี้ดีกว่าเพื่อน
สัตว์ มันไม่สมดุลกัน พวกเขานี่ก็ต้องหากินสัตว์กินเขียดอะไรเงี้ยมันจะได้ปรับสมดุลทาง
ผมไม่กล้าลงเลยนะ
เพราะถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยก็คือสัตว์ที่ว่าที่เขากินเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไป
ครับ
แล้วส่วนที่เป็นพวกเขาเป็นพวกงูพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะมากินพวกนี้เพื่อให้สร้างสมดุลธรรมชาติ นะครับๆครับแล้วก็คลิปนี้นายพราน
นี่เพื่อน
ไม่ไหวแล้วต้อง แอดว่าไง
ไปเถอะครับผม
แอดว่าไงแอดว่าถอยเราก็ถอยแล้วครับ
ยังไงก็ขอตัวเพื่อนๆนะครับผม ขออนุญาตลาเพื่อนไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
เดี๋ยวเราไป
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับมาดูใกล้ๆครับผม นี่ชาวบ้านแท้ๆนะครับผมอันนี้คือน้ำอะไรครับป้า
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลนะครับผมเพื่อนๆที่ อันนี้สามารถดื่มได้เลยใช่ไหมครับ
ดื่มได้
ขออนุญาตนะครับผม
ครับ เลย
ขออนุญาตล้างมือเลย
ล้างเลย
หลังจากที่ขุดปูมานะครับนี่เพื่อนๆโอ้
อาบได้กินได้
อาบได้กินได้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองนี่ฮะ ดื่มให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆครับผม
เย็นเย็น
เย็นจริงๆครับผมชื่นใจเลยครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับผมขอบคุณนะครับป้าครับผม
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับช่องแดกเสด็จนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ